สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์ลูกค้ากันนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาว่า หินกาบกับหินกาบจิ๊กซอว์ แตกต่างกันยังไงครับ
วันนี้นะครับจะมาอธิบายหินกาบแล้วก็หินกาบจิ๊กซอว์กันนะครับ มาดูหินกาบกันเลยครับ หินกาบของทางร้านก็จะมีหินกาบสีดำแล้วก็หินกาบสีสนิมนะครับสองตัวนี้ ส่วนขนาดก็จะมีขนาด5คูณ20เซนติเมตร5คูณ30เซนติเมตร50คูณ30แล้วก็10คูณ10นะครับ อันนี้เป็นหินกาบดำ ตัวนี้เป็น หินกาบสนิมนะครับ ก็ขนาดก็จะมีเหมือนกันครับ มี5คูณ20เซน5คูณ30เซน10คูณ10แล้วก็10คูณ30เซนติเมตรครับ ในส่วนหินกาบจิ๊กซอว์นะครับ หินกาบจิ๊กซอว์ก็จะมีทั้งสองแบบเหมือนกัน ก็คือแบบสีที่เป็นสีดำแล้วก็แบบที่เป็นสีสนิม นะครับ มาดูในส่วนที่เป็นแบบสีดำนะครับ ในแบบ หินกาบจิ๊กซอว์แบบที่เป็นสีดำก็จะมีแบบ 7 ชิ้นนะครับ หินกาบจิ๊กซอว์สีดำแบบ 7 ชิ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับ หินกาบจิ๊กซอว์สีดำแบบ 8 ชิ้น ข้อสังเกตก็คือ หินกาบจิ๊กซอว์สีดำแบบ 7 ชิ้นนะครับ ใน 1 แผ่นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 ชิ้น แผ่น 7 ชิ้นเล็กๆ มาประกอบกันเป็น 1 แผ่นนะครับ ในส่วนของหินกาบจิ๊กซอว์สีดำแบบ 8 ชิ้น ก็จะมี 8 แผ่นเล็กๆนะครับ มาประกอบกัน นะครับ ตามรูปครับ อันนี้คือหินกาบจิ๊กซอว์นะครับ หินกาบจิ๊กซอว์สีดำ ต่อไปมาดูฝั่งของหินกาบจิ๊กซอว์สีสนิมกันบ้างครับ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหินกาบจิ๊กซอว์สีสนิม ก็จะมีแบบ 7 ชิ้นแล้วก็ 8 ชิ้นเหมือนกันนะครับ แบบ 7 ชิ้นก็จะมีแผ่นเล็กๆเนี่ยทั้งหมด 7 แผ่นนะครับ มาประกอบกันเป็น 1แผ่น อันนี้ก็จะเป็น 8 ชิ้นนะครับ ด้านบน 8 ชิ้น มาประกอบกัน ในส่วนของขนาดแผ่นก็จะเป็นขนาด 10 เซนติเมตรนะครับ ยาว 30 เซนติเมตร นะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อไปกัน ตัวนี้ก็เป็นจิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับ เป็นจิ๊กซอว์เหมือนกัน แต่จะเป็นหินจิ๊กซอว์หินกาบจิ๊กซอว์ผสมหินทรายนะครับ ตัวนี้มาดูตัวแรกกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นหินกาบดำนะครับ ผสมหินทรายเขียว หินทรายเขียวธรรมชาติแบบ 7 ชิ้นนะครับ 7 ชิ้นคือยังไงก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ใน 1 แผ่นก็จะมี 7 ชิ้น ตัวนี้จะเป็นหินกาบกับหินทรายผสมกัน ครับ ตัวต่อไปนะครับ หินกาบดำผสมหินทรายขาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหินจิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับ จะมีกาบดำแล้วก็ทรายขาวนะครับ เป็นแบบ 7 ชิ้นนะครับ ตัวต่อมา ตัวนี้ครับหินจิ๊กซอว์เหมือนกันครับ เป็นหินกาบดำผสมทรายเขียวเหมือนกัน แต่จะเป็นแบบ 8 ชิ้นนะครับ ก็เหมือนกับตัวนี้เลยครับนี่ครับ แต่ตัวหนึ่งจะเป็นแบบ 7 ชิ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นแบบ 8 ชิ้น ครับ ขนาดแผ่นก็จะเป็น 10 เซนติเมตรคูณ 30 เซนติเมตรครับ ขนาดเท่ากันหินกาบจิ๊กซอว์จะเป็นไซส์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็คือกว้าง 10 เซนติเมตรแล้วก็ยาว 30 เซนติเมตรนะครับในส่วนของหินกาบธรรมดานะครับตัวนี้ 10 เซนติเมตรคูณ 30 เซนติเมตร นะครับอันนี้หินกาบธรรมดาก็มีขนาดเท่ากันแต่จะเป็นหินกาบแบบ หินกาบธรรมดาครับมีสีดำกับสีสนิม ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจหินกาบหรือว่าหินกาบจิ๊กซอว์ นะครับก็สอบถามเข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะครับที่ เพจ โรงงานผลิตหินกาบหินทรายหินจิ๊กซอว์นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาที่ Line @hinkorat ภาษาอังกฤษนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับหินกาบหรือว่าหินกาบจิ๊กซอว์นะครับก็สามารถแอดไลน์หรือ ในกรณีเร่งด่วนก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0809109166 นะครับ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และนี่ก็คือหินกาบกับหินจิ๊กซอว์นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านที่กำลังสนใจหินกาบและหินจิ๊กซอว์นะครับ